การได้ยินเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างมากต่อการสื่อสาร แต่เมื่ออายุมากขึ้นก็มักจะมีปัญหาด้านการได้ยินตามมากันแทบทุกคน ซึ่งหากเกิดปัญหาในด้านนี้อาจทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตน้อยลงโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ปัญหาการได้ยินนั้นยังส่งผลให้สมองเสื่อมถอย จนอาจนำไปสู่โรคความจำเสื่อมได้อีกด้วย และในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับปัญหาการได้ยิน ที่อาจส่งผลร้ายต่อสมองให้เราได้ทราบกันครับ
สำหรับปัญหาการได้ยินนะคะ จริงๆแล้วก็เกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีปัญหาการได้ยินมาตั้งแต่แรกเกิด ก็คือเป็นปัญหาทางด้านพันธุกรรมบางอย่าง หรือบางคนมีปัญหาตั้งแต่เด็กๆ อย่างเช่นมีภาวะหูติดเชื้อ หูน้ำหนวก สมองอักเสบ หรือมีเยื่อสมองอักเสบบางอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดปัญหาการได้ยินได้นะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยปัญหาการได้ยินเนี่ยพบบ่อยขึ้นมาก สาเหตุที่เพราะว่าผู้คนในปัจจุบันพบเจอเสียงดังมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเป็นเสียงดังที่เราหลีกเลี่ยงได้ยาก อย่างเช่น ภาวะเสียงดังที่เราพบเจอในสถานที่ทำงาน อย่างเช่นบางท่านเนี่ยทำงานในโรงงานที่มีเสียงดังมาก มีเสียงเครื่องจักรต่างๆ ในลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วในสถานที่ทำงานเนี่ยก็จะมีที่ครอบหูที่อุดหูหรืออุปกรณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยป้องกันตัวเอง ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะใช้แล้วก็ใส่อย่างเป็นประจำทุกวันเพื่อป้องกันสุขภาพหูของเรา ในอีกกรณีนึงก็คือหลายๆท่านที่ไปเจอเสียงดังจากนอกสถานที่ทำงาน อย่างเช่นตกเย็นเราไปเที่ยว อาจจะไปเที่ยวคอนเสิร์ต ไปเที่ยวร้านที่มีเสียงดนตรีหรือเสียงร้องเพลงดังๆ หรือบางคนไปทำกิจกรรมต่างๆ เช่นมีการจุดประทัดเสียงดัง หรือว่ากิจกรรมยิงปืนเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้มีปัญหาเสียงดังกระทบกับการได้ยินได้ ซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยหลายๆท่านไม่ทันได้ระวังตัว ก็อาจจะไม่ได้ใส่อุปกรณ์อุดหู หรือว่าป้องกันเสียงดัง ซึ่งก็จะทำให้ปัจจุบันเนี่ยปัญหาการได้ยินเนี่ยพบในผู้คนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ อย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยเราพบว่าโอเคอาจจะ ห้าหกสิบ ถึงจะเริ่มมีปัญหาการได้ยิน ในปัจจุบันเนี่ยบางท่านอายุ สามสี่สิบ ก็เริ่มมีปัญหาการได้ยินแล้ว ถ้าเกิดว่าเขามีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาการได้ยินนะคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยสมัยแต่ก่อนเราก็จะคิดว่าผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาการได้ยินอยู่แล้ว ทุกๆคนก็หูตึงอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ภายหลังเนี่ยเราได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะหูตึงในผู้สูงอายุ ซึ่งคนพบว่าถ้าเกิดผู้สูงอายุอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเกือบครึ่งนึงเลยที่จะมีปัญหาการได้ยิน มีปัญหาการสื่อสารกับผู้อื่นทีนี้เมื่อปัญหาการสื่อสารปัญหาการได้ยินหูตึงลงเรื่อยๆเนี่ยสมองก็จะขาดการกระตุ้น โดยจากงานวิจัยเนี่ยนะคะ พบว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหาการได้ยินเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสมองเสื่อมมากขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้าสี่ เท่า หรือว่าเกือบ สอง เท่าเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับผู้สูงอายุอีกท่านที่ไม่มีปัญหาการได้ยินค่ะ ทีนี้ทำไมการที่หูตึงถึงนำไปสู่ภาวะสมองเสื่อมได้ ก็เพราะว่าเมื่อมี หูที่ตึงเนี่ยสมองเนี่ยจะทำให้ขาดการกระตุ้น ขาดการได้รับฟังเสียงเพลง ขาดการได้รับคำพูดสื่อสารกับลูกหลาน สมองที่ขาดการกระตุ้นเนี่ยก็จะทำให้สมองเนี่ยค่อยๆเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ ผู้สูงอายุหลายๆท่านเมื่อไม่สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกับลูกหลานได้แล้ว ก็นำมาสู่ภาวะแยกตัวออกจากสังคม ภาวะที่ทำให้มีอาการซึมเศร้า ซึ่งภาวะแยกตัวออกจากสังคมและภาวะซึมเศร้านี้ ก็เป็นความเสี่ยงของทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมเหมือนกันค่ะ จึงทำให้คนพบว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ปัญหาการได้ยินนั้นเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่จะทำให้เกิดสมองเสื่อมที่สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขป้องกันได้เลยทีเดียว สำหรับท่านผู้สูงอายุที่ฟังอยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นกังวลว่าเอ๊ะเราเริ่มจะมีปัญหาหูเสื่อมหรือเริ่มมีปัญหาการได้ยินหรือเปล่า ก็สามารถที่จะตรวจด้วยตัวเองด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือใช้วิธีนี้เขาเรียกว่า finger rub test ก็คือใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยค่ะ ถูห่างจากหูของเราประมาณหนึ่งฟุต อยู่ในห้องเงียบๆ แล้วลองฟังดูซิว่าเราได้ยินเสียงนิ้วถูกันได้อย่างชัดเจนหรือเปล่า ในผู้สูงอายุหลายๆท่านไม่ได้ยินแล้วว่ามีเสียงนิ้วถูกัน ทีนี้หลายๆท่านก็มักจะมาหาหมอโดยบอกว่าลูกหลานบอกว่า ลุงเนี่ยไม่ได้ยินแล้วป้าเนี่ยไม่ได้ยินแล้ว แต่จริงๆแล้วลุงก็รู้สึกไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยปัญหาเนี้ยพบค่อนข้างบ่อย เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเมื่ออยู่กับลูกหลาน ลูกหลานจะพูดดังขึ้น โดยที่เพราะว่าเขาหวังดีอยากให้ท่านผู้สูงอายุได้ยินชัดเจนก็จะพูดดังขึ้นเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว ทำให้หลายๆท่านเนี่ยไม่ได้สังเกตถึงปัญหา แต่ว่าปัญหาการได้ยินเนี่ยนะคะ มันจะเริ่มกระทบที่เสียงความถี่สูงหรือว่าเสียงแหลมก่อน เพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็จะเริ่มมีปัญหาอย่างเช่นเสียงเพลงบางชนิดที่เสียงแหลมมาก หรือเสียงนกร้อง เสียงกริ่งบางชนิดอาจจะไม่ได้ยินซึ่งอันนี้จะค่อนข้างสังเกตได้ยากสำหรับตัวผู้สูงอายุเอง เพราะว่าเมื่อท่านไม่ได้ยินเสียงนกร้องก็ไม่รู้ว่ามีนกอยู่ เพราะงั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องเป็นลูกหลานที่ช่วยกันสังเกตว่าเอ๊ะท่านผู้สูงอายุอาจจะเวลาเราเรียกไม่ค่อยหันหรือเวลาลูกหลานเสียงเด็กๆที่มีเสียงแหลมเนี่ยเรียกถ้าท่านผู้สูงอายุอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะพาท่านผู้สูงอายุเข้ามาตรวจเช็คกันดูได้ค่ะ ค่ะสำหรับการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาหูเสื่อมก่อนวัยนะคะ จริงๆแล้วก็คงจะต้องเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียว หรือว่าตั้งแต่ตอนที่เราเป็นผู้ใหญ่วัยกลางคน เพราะว่าถ้าจะมาเริ่มรักษาสุขภาพหูกันตอนอายุ ห้าหกสิบ แล้วก็อาจจะสายเกินไป ก็อย่างที่ได้แจ้งไปตอนต้นนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงเสียงดัง ไม่ว่าจะเกิดจากในที่ทำงานหรือว่านอกที่ทำงานก็ตาม ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ก็ควรที่จะใส่อุปกรณ์ป้องกันเสียงดัง อย่างเช่นจุกยางอุดหู หรือว่าที่ครอบเพื่อกันเสียงดังค่ะ อันตรงจุดนี้ก็จะช่วยไม่ให้หูของเราเนี่ยเสื่อมหรือว่าตึงก่อนวัยอันควรได้ค่ะ ค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เราอาจจะมีปัญหาการได้ยินแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกหลานเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาการได้ยินจริงๆก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ เพราะว่าปัญหาการได้ยินเนี่ยมันนำมาสู่ปัญหาผลข้างเคียงอื่นๆได้อย่างมากมาย อย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะคะ ในเรื่องของภาวะสมองเสื่อม ภาวะซึมเศร้า ภาวะแยกตัวออกจากสังคมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มสังเกตได้ว่าเอ๊ะผู้สูงอายุในบ้านของเราเริ่มมีปัญหาในการได้ยินการสื่อสารเรียกไม่ค่อยหันเนี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะมารับการตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อที่จะทำการเช็คแล้วก็ตรวจอย่างละเอียดนะคะ ว่ามีปัญหาการได้ยินหรือเปล่า เพื่อที่เราจะได้ทำการดูแลรักษากันได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ค่ะสำหรับผู้สูงอายุหลายๆท่านที่อาจจะรู้สึกว่าเออเราก็หูตึงเพื่อนๆทุกคนก็หูตึง อาจจะไม่จำเป็นต้องไปรักษาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าชวนเพื่อนๆมาด้วยกันได้หมดเลยสามารถที่จะเข้าไปปรึกษาที่แผนกหูคอจมูกใกล้บ้านของท่านได้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้ทำการตรวจเช็คให้อย่างละเอียด อย่ากลัวหรือว่าอย่าคิดว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเมื่อปัญหาเนี่ยลุกลามใหญ่โตจนเกิดผลข้างเคียงต่างๆแล้วเนี่ยก็จะยิ่งทำให้การดูแลรักษายากขึ้นไปอีกค่ะสำหรับท่านผู้สูงอายุท่านไหนนะคะ ที่มีความกังวลว่าตนเองอาจจะมีปัญหาการได้ยินนะคะ ก็สามารถที่จะพบกับคุณหมอเฉพาะทางได้ค่ะ ที่อาคารภปรชั้นสิบ แผนกหูคอจมูก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
ก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ ถึงปัญหาการได้ยินที่อาจส่งผลต่อการทำงานของสมอง ดังนั้นควรสังเกตอาการของตนเองและคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ หากมีปัญหาในด้านนี้ควรรีบมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการรักษาอย่างถูกวิธีนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย